สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายการุณ ทองฉิม วันนี้จะออกมาอ่านนิทานพื้นบ้านคืออะไร นิทานพื้นบ้านคืออะไร นิทานพื้นบ้านในวิชาคติชนวิทยา หมายถึงเรื่องเล่าต่อๆ กันมา จากคนรุ่นหนึ่งมาสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง โดยไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แต่ง เช่นเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครแต่งนิทานเรื่องสังข์ทอง ปลาบู่ทอง โสนน้อยเรือนงาม ไกรทอง นางสิบสอง เพราะนิทานเหล่านี้ถ่ายทอดวิธีการเล่าจากความทรงจำต่อๆ มา เช่น ปู่ย่าตายายเล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่เล่าให้ลูกหลานฟัง หรือมีการแพร่กระจายจากท้องถิ่นหนึ่งไปยังท้องถิ่นหนึ่ง นิทานเรื่องเดียวกัน เช่น นิทานเรื่องสังข์ทอง จึงอาจมีหลายสำนวนได้ขึ้นอยู่กับผู้เล่าแต่ละคน ผู้เล่าที่ต่างวัยกัน ผู้เล่าที่เป็นผู้หญิง ผู้เล่าที่เป็นผู้ชาย ผู้เล่าในแต่ละท้องถิ่นอาจเล่านิทานเรื่องเดียวกันต่างออกไป ทำให้เกิดนิทานสังข์ทองสำนวนต่างๆ ขึ้น ดังนั้น เราศึกษานิทานพื้นบ้าน เราจึงไม่ควรตั้งคำถามว่า นิทานสำนวนใดถูกต้อง หรือนิทานสำนวนใดเป็นสำนวนต้นฉบับ หากแต่เราควรยอมรับความหลากหลายของนิทานสำนวนต่างๆ ที่เล่ากันในท้องถิ่นต่างๆ หรือในบริบทต่างๆ และควรทำใจให้สนุกสนานไปกับรายละเอียดที่อาจต่างกันไปในแต่ละสำนวน นิทานพื้นบ้านไทยหมายถึงนิทานที่เล่าสู่กันฟังในหมู่บ้านในท้องถิ่นในภาคต่างๆ ของประเทศไทย ซึ่งอาจมีที่มาหลายแห่ง คือนิทานพื้นบ้านที่มีกำเนิดในประเทศไทยเอง เช่น สังข์ทอง ปลาบู่ทอง ไกรทอง โสนน้อยเรือนงาม ขุนช้างขุนแผน ศรีธนญชัย นางนาคพระโขนง เป็นต้น ขอบคุณครับ